จากเงามืดแห่งโศกนาฏกรรมและความสูญเสีย อีกาผู้ลึกลับจะกลับมาโบยบินอีกครั้ง ภาพยนตร์ The Crow ได้หวนคืนสู่จอยักษ์รอบใหม่ ที่คราวนี้ไม่ใช่การ reboot แต่พวกเขาบอกว่ามันคือการคืนชีพที่จะโหดยิ่งกว่า เลือดสาดกว่าเดิม และขยายเนื้อหาขอบเขตลงลึกมากกว่าต้นฉบับเสียอีกครับ เรามาดูกันว่า The Crow ฉบับนี้จะสร้างความน่าตื่นเต้นอย่างไรได้บ้าง ไอเดียแรกเริ่มของ The Crow เป็น comic อินดี้ผลงานของเจมส์โอบาที่นำความแค้นส่วนตัวจากการอยากลงโทษชายเมาแล้วขับที่มาชนคู่หมั้นของเขาเสียชีวิต แต่ชายคนนั้นดันเสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะเริ่มลงมือครับ เขาจึงระบายมันด้วยการแต่ง The Crow ขึ้นมา ซึ่งเนื้อหาของ The Crow ก็เต็มไปด้วยความรุนแรง การเอาคืนของชายคนหนึ่งที่ถูกพรากคนรักไปจากเขาตัวละครหลักก็คือเอริก เดรเวน ชายที่กำลังจะมีความสุขกับการแต่งงานกับคนที่เขารัก เชลลี่ แต่ในคืนหนึ่งพวกอันธพาลได้มาซ้อมเขาและลุมโทรมเธอ เป็นผลให้ทั้งคู่เสียชีวิตในเวลาต่อมา แต่เวลาผ่านไป1 ปี อยู่ดีๆ เอริกก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากพลังของอีกาลึกลับ โดยเขาได้รับภารกิจในการล้างแค้น ให้ไล่จัดการฆ่าคนที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นพังให้สิ้นซาก comic ได้รับการตอบรับที่ดีมากครับ เพราะว่าได้ผสมผสานความโกธิก ลายเส้นที่ดูดิบเถื่อน และภาพความรุนแรงแบบไร้ปานี ซึ่งในสมัยนั้นมันเป็นสิ่งอะไรที่ใหม่มาก ความโด่งดังของ The Crow นั้นได้ไปเตะตาผู้สร้างภาพยนตร์ จนได้เริ่มการดัดแปลงภาพยนตร์ออกฉายในปี 1994 ซึ่งนำแสดงโดยแบรนดอนลีและกำกับโดยอเล็กซ์โพรยาส หนังนำเสนอซื่อตรงตาม comic ครับ กับสไตล์ภาพที่ลึกลับ และเสริมด้วยการใส่ดนตรีร็อกลงไปในเรื่องราว ซึ่งถือว่ายุคนั้นเป็นยุคสมัยของเพลงร็อก alternative ซึ่งมันได้สร้างสไตล์ภาพจำให้กับหนังได้มากยิ่งขึ้น หนังประสบความสำเร็จทางรายได้ จนในตอนนั้นไม่มีใครเลยที่ไม่รู้จัก The Crow
I wish the rain would stop just once.
It can't rain all the time.
Eric?
แต่ในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เกิดการเสียชีวิตกระทันหันของแบรนดอนลีในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในกองถ่าย ซึ่งทำให้ The Crow นั้นกลายเป็นผลงานสุดท้ายของเขาครับ The Crow ประสบความสำเร็จก็จริงนะครับ แต่ในภาคต่อของ The Crow ก็ทุลักทุเลมาโดยตลอด ตั้งแต่ The Crow City of Angel ที่เมื่อหนังขาดแบรนดอนลีไป และก็เปลี่ยนเนื้อหาให้ The Crow นั้นมอบตำแหน่งให้กับคนอื่น ก็ดูเหมือนแฟนๆ จะไม่ค่อยตอบรับกันเท่าไหร่นัก เพราะหนังนั้นทำเงินไม่ตามเป้า จนภาคต่อๆมาค่ายหนังก็ไม่กล้าเสี่ยงจะนำเอาหนังฉายโรงครับนำ The Crow ไปเป็นหนังลงม้วนวิดีโอ หรือว่าลงแผ่นส่งตรงถึงบ้าน แต่ก็มีแนวคิดในการคืนชีพ The Crow อย่างแท้จริงขึ้นมา ตั้งแต่ในปี 2008 มีรายชื่อผู้กำกับที่มีส่วนร่วมเยอะมาก ไล่ตั้งแต่สตีเฟน นอริงตันผู้กำกับ Blade ฮวนคาร์ลอส เฟรสดานิโลผู้กำกับ 28 Weeks Later F. Javier Gutierrez ผู้กำกับ Before the Fall โคลิน ฮาร์ดี้ผู้กำกับ The Nun แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเสียที่หนึ่งครับ โดยมีครั้งหนึ่งเจมส์โอบาผู้สร้าง The Crow ต้นฉบับก็อยากจะมีส่วนในการปั้นโปรเจกต์ภาพยนตร์กลับคืนชีพขึ้นมาใหม่ครับ โดยในตอนนั้นความตั้งใจของเขาไม่ใช่การรีเมคหนังในปี 1994 แต่เป็นการนำเอาการ์ตูนของเขามาดัดแปลงใหม่ ซึ่งเขามองว่า The Crow ก็เหมือนกับวรรณกรรมที่หลายๆ คนนำเอาไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ อารมณ์แบบเดียวกับแดร็กคูล่าที่หลายๆ คนหยิบเอาวัตถุดิบบางส่วนไป แล้วก็ปรับเป็นเวอร์ชั่นของพวกเขาแทน โปรเจกต์คืนชีพเป็นรูปเป็นร่างต้องรอให้ถึง 12 ปีครับ เมื่อรูเพิร์ตแซนเดอร์สเจ้าของผลงานสุดตระการตาจากภาพยนตร์ดัดแปลงอนิเมะ Ghost in the Shell จะมาเป็นผู้ดูแลภาพยนตร์เรื่องนี้ และคราวนี้เขาก็ได้บิลสกากาดสุดยอดนักแสดงมากฝีมือที่ฝากผลงานโด่งดังอย่างการเป็นเพนนีไวส์ในภาพยนตร์เรื่อง It และเขายังกลายเป็นตัวร้ายแห่งหนังนักฆ่าแห่งยุคจอห์นวิก 4 โดยครั้งนี้เขาจะมาสวมบทบาทเป็น The Crow หรือเอริกเดรเวนชายพลังอีกาที่ออกมาล้างแค้น ส่วนแก้วตาดวงใจของเขาเชลลี่ก็จะได้ FKA Twigs นักร้องนักแต่งเพลงจากเกาะอังกฤษมารับบทนี้ครับ บทหนังจะเขียนโดยคุณแซคเบลิน ผู้เขียนบทสุดมันจากภาพยนตร์เรื่อง Creed 3 และ Gran Turismo มาร่วมเขียนบทกับคุณวิลเลียมชไนเดอร์ ผู้เขียนบท Return to Silent Hill โดยทั้งสองนั้นจะมาขยายเรื่องราวความรักของ The Crow ให้เข้มข้นยิ่งกว่าฉบับไหนๆ สิ่งที่พวกเขาเลี่ยงที่จะทำเลยแน่นอนว่าเราไม่สามารถไปแตะต้องความคลาสสิกของปี 1994 ได้ เพราะมันได้กลายเป็นตำนานที่ยากจะลืมเลือน แต่พวกเขาจะใช้แนวคิดเดียวกับเจมส์โอบาที่เคยพูดไว้ว่าเราจะหยิบวัตถุดิบของการ์ตูนต้นฉบับนำมาตีความใหม่ในยุคปัจจุบัน รูเพิร์ตแซนเดอร์ครับอยากจะให้เอริกเดรเวนในภาคนี้มีความเป็นมนุษย์มากกว่าเดิมนั่นก็คือเขาจะพาไปดูปมเรื่องราวในอดีตของเอริกกับเชลลี่ที่ในหนังสือต้นฉบับหรือแม้ในภาพยนตร์ปี 1994 ไม่เคยเล่ามาก่อนว่าทั้งคู่นั้นพบรักกันได้ยังไงสาเหตุอะไรที่ทำให้พวกเขานั้นไม่อยากจะพลากจากกันเพื่อที่จะให้คนดูนั้นเข้าใจบาดแผลภูมิหลังที่ผ่านมาในชีวิตของทั้งคู่เพราะสิ่งที่เขาอยากจะเล่าในเวอร์ชันนี้คือเรื่องราวของคนสองคนที่จิตใจแตกสลายและหลงทางสามารถมารักกันแบบตายแทนกันได้อย่างไรกันคาแรคเตอร์ของเอริกครับจึงมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นรูปลักษณ์ในฉบับนี้ก็จะมีการเล่าเรื่องราวปมในอดีตด้วยรอยสักบนร่างกายของเขาเพื่อบอกบาดแผลภูมิหลังที่ผ่านมาในชีวิตรอยสักบนร่างกายก็คือตัวแทนของความเจ็บปวดชีวิตที่หลงผิดไปติดยาของเขาครับซึ่งก่อนที่เขาจะได้พบกับเชลลี่เป้าหมายในชีวิตของเขาก็มีเพียงแค่เรื่องดนตรีเท่านั้น รูเพิร์ตแซนเดอร์บอกว่าส่วนหนึ่งที่บิลสกากาดเหมาะสมสำหรับบทนี้เพราะเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาครับท้าทายกับทุกบทที่เขาได้เล่นซึ่งดวงตาของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆครับสามารถแสดงอารมณ์ความโหยหาความเจ็บปวดแถมยังสามารถใช้ตาแสดงความแค้นได้อย่างดีเยี่ยม หรือแม้กระทั่งตัวละครเชลลี่ที่ในหนังสือไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับตัวละครของเธอมากนักในครั้งนี้หนังจะให้เหตุผลว่าทำไมเชลลี่เปรียบเหมือนแสงสว่างหรือเป็นนางฟ้าของเอริกที่ทำให้เขานั้นยอมแลกชีวิตเพื่อให้ได้อยู่กับเธอ ความสดใหม่ของ The Crow ฉบับนี้นอกจากในด้านลงลึกตัวละครแล้วรวมไปถึงวายร้ายที่เปลี่ยนไปเพราะเดิมทีผู้ที่ทำให้ชีวิตของเอริกกับเชลลี่พังทลายคือพวกแก๊งอันธพาลประกอบไปด้วยทอมทอม ท็อปดอลล่าฟันบอยและทีเบิร์ดแต่ในฉบับนี้จะเปลี่ยนเป็นวินเซนต์ที่ได้นักแสดงอย่างแดนนี่ฮูสตันมารับบทเขาคือผู้นำชนชั้นสูงที่มีอิทธิพลมากจนไม่มีใครอยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับเขาครับที่ปรับให้เป็นวินเซนต์นั้นเพราะทีมงานอยากจะให้มีตัวร้ายที่สามารถเล่นกับจิตวิทยามากกว่าการใช้กำลังโดยบุคลิกของวินเซนต์นั้นจะเป็นคนที่รอบรู้และเต็มไปด้วยเล่ห์กลตัวละครของวินเซนต์นั้นจะมีส่วนสำคัญต่อชีวิตในอดีตของเชลลี่ครับเพราะเธอนั้นคืออดีตลูกศิษย์ของเขาแต่ปมที่สามารถสร้างรอยร้าวให้เขาต้องจัดการแยกเชลลี่ออกจากเอริกนั้นจะเกี่ยวข้องกับอะไรคงต้องรอให้เพื่อนๆไปหาคำตอบในโรงภาพยนตร์ครับ ในหนังฉบับปี 1994 ครับเอริกนั้นจะมีผู้ที่คอยนำทางที่ชื่อว่าสกาวคาวบอยแต่ตัวละครนี้ถูกตัดออกไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่าหลังจากแบรนดอนลีเสียชีวิตทีมงานได้ตัดสินใจลบฉากของตัวละครนี้ออกทั้งหมดแต่ในฉบับ 2024 บทของอาจารย์ The Crow จะกลับมาอีกครั้ง ในคราบของชายที่ชื่อว่าโครโนส โครโนสจะรับบทโดย สามีบูอาจิลา นักแสดงระดับชิงรางวัลออสการ์จาก Days of Glory และ Outside the Law ตัวละครของเขาจะอยู่เหนือกาลเวลาครับ อยู่เหนือทุกสิ่งในโลก และเขาจะเป็นคนที่อธิบายเรื่องภารกิจ และโลกหลังความตายต่อเอริกว่ามันทำงานอย่างไร จากตัวละครและสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้าไปใน The Crow ฉบับคืนชีพ จะเห็นได้ว่าพวกเขายกระดับความเข้มข้นและความซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งพอถึงการถ่ายทำพวกเขาก็พยายามมองหาวิธีเล่าเรื่องให้ได้ดีที่สุด และต้องออกมาเท่สุดๆ การถ่ายทำนั้นปักหลักที่สาธารณรัฐเช็กในเมืองปรากครับ โดยด้านภาพรูเบิร์ตแซนเดอร์ได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องดีว่าและซับเวย์เพราะสองเรื่องนี้มีการถ่ายมุมภาพอย่างยอดเยี่ยม และให้ความรู้สึกเหนือกาลเวลา เขาจึงคิดว่าควรนำเสนอภาพ The Crow ฉบับของเขาไม่โกธิกมาก แต่มันจะเป็นเหมือนนิวยอร์กในช่วงยุค 80 ถึง 90 จริง ๆ ให้อารมณ์เหมือนกับเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับใหล ในแง่ของฉากแอคชั่นพวกเขาก็อยากจะให้มันเต็มไปด้วยความแปลกประหลาด โหดร้าย และดุดัน นี่จะเป็นหนัง The Crow ที่มีการใช้เลือดปลอมมากที่สุดเรื่องหนึ่งของแฟรนไชส์เพราะฉากแอคชั่นนั้นจะเต็มไปด้วยเลือด ซึ่งพวกเขาก็เน้นว่าในเมื่อภาพยนตร์เป็นเรท R แล้ว ก็จะใช้ประโยชน์จากความรุนแรงให้ได้มากที่สุด กระสุนทุกลูกจะต้องมีแรงกระแทกที่สมจริง และมีการทำเอฟเฟกต์ให้เห็นแผลเวอะหวะตามตัวเต็มไปหมด และหนึ่งในอาวุธที่อยู่ใน comics แต่ว่าในภาพยนตร์ปี 1994 ไม่ได้นำมาใช้นั่นก็คือดาบครับ จะมีการนำเอาดาบมาเป็นส่วนสำคัญในฉากแอคชั่นที่เป็นไฮไลท์ตอนท้ายเรื่อง ที่เมื่อ The Crow ฟาดฟันใส่ศัตรูไปแล้ว มันจะต้องมีชิ้นส่วนอวัยวะหลุดออกมาจากร่างกาย และในฉากนี้พวกเขาได้ออกแบบดนตรีโอเปร่าให้ sync กับจังหวะการโจมตีของ The Crow ในฉากด้วยครับ ซึ่งรับประกันเลยว่าฉากนี้มันต้องออกมามันมากๆแน่ๆ คือเทียบกับเวอร์ชันก่อนแล้วมันจะรุนแรงมากกว่า 2-3 เท่าเลยทีเดียว ยังไม่ใช่แค่นั้น พวกฉากอารมณ์การเก็บทุกความเจ็บปวดของเอริกเดรเวนพวกเขาก็จะได้เลือกใช้กล้องแฟนทอมรุ่นล่าสุดที่จะสามารถเก็บภาพ frame rate สูงถึง 600 เฟรมต่อวินาที ซึ่งนั่นเองจะทำให้ผู้ชมได้เห็นบิลสกากาดได้ถ่ายทอดความเจ็บปวดอย่างเต็มที่ในทุกวินาทีที่เขาแสดง
You have no idea what hell awaits you. No, I do.
The Crow เวอร์ชันใหม่ พร้อมที่จะให้เพื่อนๆไปพิสูจน์แล้วครับ ว่าสามารถกลับมาคืนชีพได้ตามที่ผู้สร้างตั้งใจไว้ได้หรือไม่ ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์ อยากจะให้ Good Joe ทำคลิปอะไรต่อล่ะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ผมคุณโจ Good Joe ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ